สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิด Project อีกเพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงว่าทั้งรู้ก็รักนะครับ จากชรัสเฟื่องอารมณ์นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมได้ทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้อัปโหลดเข้าไปในช่องของ Tonepalm Studio นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังก็ลองกดเข้าไปฟังได้นะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็จะรายละเอียดของดนตรีก็จะไม่ได้มีความซับซ้อนมากมาย ก็จะเน้นที่ความฟังง่ายเรียบง่ายซะมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง
รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจ ใหญ่ถึงไม่ลืมเธอ เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันยังพร่ำเพ้อเฝ้าละเมอไม่ลืม แม้วันคืนเดือนผ่าน ใจฉันยังรำพึงถึงเธอ สิ่งที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่นตราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ
ประมาณนี้ครับ เรามาดูที่ intro กันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่เคยฟังเพลงนี้อยู่แล้วนะครับ จะทราบดีว่าตอนต้นของ intro ต้นฉบับจะขึ้นมาเป็นเปียโนเลยนะครับ แล้วก็จะมีเมโลดี้ จะมีลายเมโลดี้อยู่ในนั้น ซึ่งเวอร์ชันของผมที่ทำก็จะใช้ลายเปียโน เอฟ เอ็ม เปียโนอ่ะ เป็นลาย comp คอร์ดแทนเฉยๆ ส่วนลายเมโลดี้จะเป็นฟลุตกับเครื่องสายนะครับ ตัวนี้กับเนี่ยจะเป็นตัวเมโลดี้หลัก ลองฟังอีกทีนะฮะ ตัวนี้เมโลดี้นะฮะ อันนี้ก็เมโลดี้อีกอันหนึ่งเสริมเข้ามา โดยมี เอฟ เอ็ม Piano เป็นตัว comp คอร์ดส่วนตรงนี้นะครับ แน่นอนมันเป็นตัว MIDI มันจะไม่สามารถ fade out ได้ ผมก็เลยทำ เอ่อ ทำการ automation มันนะครับ นี่ครับ automation มันให้ลงไปนะครับ
รู้รู้เธอนั้น
ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของกลองนะครับ จะเน้นให้มันเก่าๆหน่อยก็ ใส่ reverb ให้มันหน่อยครับผม reverb จะเยอะกว่าปกตินิดหน่อย ต่อไปเรามาดูกันที่ตัวเบสกันบ้างดีกว่า ในส่วนของเบสนะครับ แน่นอนผมใช้ตัวนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็ preamp นะครับของ Logic ปรับค่า boost ประมาณนี้แล้วก็โทน เอาลงมาสุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดไปที่หกเนี่ยผมว่ามันแหลมไปนิดนึง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ที่หนึ่งนะ ถ้าเปิดไปที่หก มันจะเริ่มล็อกละเห็นไหม อันนี้ก็อุ่นๆหน่อย แล้วก็ตัวเบสที่ใช้อัดนะครับผมใช้เป็น แจ๊สเบสนะครับ ซึ่ง ตรงตัวโทนของตัวเบสก็จะปิดเลยนะครับ ตรง preamp ก็จะลด มาให้สุดเลยนะครับ จะประมาณนี้ส่วนไมค์ที่จ่อก็ อาร์ อี ยี่สิบ ครับ จ่อที่กลางดอกเลย ต่อมา ปลั๊กอินที่ใช้ต่อจาก preamp ก็คือ ซี แอล เอ Bass ครับผม ของ Chris Lord Alge นะครับ ค่าที่ปรับก็เอาเบสลงมาเลย แล้วก็ sub ลงมาอีก เพื่อที่จะไม่ให้ ตัว ย่านต่ำของมันหึ่งจนเกินไปนะครับ ย่าน low ของมันอะ ถ้าเกิด bypass ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะเอาความหนาของมันนะครับ ลองฟังดู สังเกตไหมว่ามันหนาขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เสียงร้องกันนะครับ ผมจะให้ฟังช่วง pre-hook นะครับ
รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ใหญ่นะทำไมถึงคงอยู่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที เต็มเปี่ยมด้วยความรักเธอ
ร้องผมปรับอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวแรกที่ใช้ก็เป็นตัวนี้ก่อนเลย Wave Tune ปรับไปที่คีย์ B flat นะครับ แล้วก็ไม่ได้ hard tune ขนาดนั้นนะฮะ เพื่อที่จะใช้ให้คีย์มันสวยเฉย ให้โน้ตมันสวยเฉย
รู้รู้ใจฉันมันก็รู้ ยังฝืนสู้ความจริง
ตัวต่อไปเป็น ซี แอล เอ สอง เอ นะครับ เป็น Opto Compressor ที่มี สอง ปุ่มนะฮะ ก็จะไม่ได้กดอะไรเยอะแยะนะครับ ใส่เพื่อที่จะเอา character ของมันเฉยๆ เอาความหนาความเป็น character ของมันนะครับ
รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ
ถ้า bypass
ใหญ่นะทำไมถึงคงอยู
ใส่เข้าไป
่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที
ตัวต่อไปเป็น เอ พี ไอ ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะปรับค่าแบบนี้เลยครับ เพิ่มค่ากลางมาที่บวกสี่นะฮะ แล้วก็เปิด อนาล็อกขึ้นไป แต่ว่าไม่ได้กดปุ่มกลับเฟดนะครับ เพิ่มความเป็นอนาล็อกเข้าไปหน่อย
รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ
ถ้า bypass
ใหญ่นะทำไม
ใส่เข้าไป
ถึงคงอยู่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที
เห็นความหนาไหมครับ แล้วก็ลายข้างล่างก็จะเป็นลายประสานนะครับ ทั้งหมด หก ลาย อ่ะ ตรงนี้ดีกว่า
รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ
ก็จะแพนสุดหมดเลย
ใหญ่นะทำไมถึงคงอยู่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที
ประมาณนี้ครับผม ก็ท่อนสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ automation หมดเลย ที่เป็นเครื่องสาย เพลงนี้ไม่มีกีตาร์เลยครับ มีแต่เครื่องหลักๆก็เป็นเปียโน เครื่องสาย เบส กลอง แล้วก็ ฟลุตนะครับผม หลักๆมีแค่นี้ layer ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ เพลงนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังก็ แนะนำให้ไปฟังนะครับที่ช่อง Tonepalm Studio นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัย ก็สามารถลองคอมเมนต์ลองสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ